มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนใต้กันด้วยวันนี้ เริ่มด้วยเช้าวันเดือนใหม่ ก็มาให้อาหารไก่กันดีไก่กันดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดกล้องหน่อย พ่อพันธุ์หลัก ยังอยู่ ก็แม่พันธุ์ตัวใหม่อีกสองตัว ก็อนาคตพ่อพันธุ์แช่ชี ไป กุ๊ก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 มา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  ไอ้เจ้ เนี่ยเวลาหิวแล้วเชื่อง เวลาอิ่มแล้วไม่ใช่เข้าใกล้นี่ พวกเวน <laughs> ไปไปไป ดูแม่พันธุ์ใหม่อีกสองตัวนะ สีชีเดี๋ยวรอดูรุ่นลูกนะว่าจะได้สักกี่ตัว คือแม่งตีกันเกือบตายอ่ะไอตัวนั้นเมื่อวานกับแม่ลายเรา เอ๊ะซูมทำไมวะ แขวนไว้ดีกว่า ตอนนี้แม่พันธุ์เรามีอยู่ห้าตัวนะมี แม่แดงอีดำแล้วก็ สีชีหนึ่งตัวแล้วก็ชีลายแล้วก็แม่ลาย ส่วนพวกนี้รอขายนะ ถ้าใครจะมาเอาก็มาเอาเองได้ ส่วนนั่นลูกไอ้จักร อันนั้นผมขายตัวร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ก่อนไม่มีผลงาน อะไร แล้วก็ไก่ผมก็ ดีอยู่ระดับหนึ่งแหละแต่ไม่อยากจะขายแพงสักเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้ชนอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตัวเท่านี้มั้ย รอสักพักหนึ่งก่อนนะผมยังไม่รีบขายมันขันได้ก่อนแล้วขายตัวร้อยห้าสิบ ให้มันได้ไซส์เนี้ย ไซส์ไอเจตัวเนี้ย เฮ้ยเหนื่อยเลี้ยงพวกนี้ มาวันแรกก็ตีกันยับ อ่ะ อ๋อตีตัวเมีย แม่แดงนี่ก็รอลูกปีหน้าช่วงนี้หน้าฝนนะตามที่ออกคลิปไป เมื่อวันก่อน ก็ถ้าไว้ก็ตายหมด ส่วนแม่ลายตอนนี้ไม่รู้พาลูกหายไปไหน รุ่นตัวเล็กๆแค่นี้ก็ตีกันยับแล้วนี่แม่ดำได้ลูกเยอะแต่โอกาสรอดก็น้อย กับมันทิ้งลูกเร็วเกินก็เลยไม่อยากจะไว้มันสักเท่าไหร่เอาเอา เนี่ยมาดูตัวนี้ คิดว่าสวยไหม สนใจก็จัดได้เลยนะ เดี๋ยวตัก ทางอินสตาแกรมมาก็ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป เนี่ยได้กินอยู่แค่เนี้ย ไอ้เจ้ใหญ่นี่ ไม่รู้ว่าจะไว้นานอีกสักเท่าไหร่นะ อยู่ยังไม่ถึงปีเลย แต่ได้ลูกหลายครอกแล้วแหละ นี่ครอกนี้ก็ครอกนึงแล้ว ของแม่ดำนี้ได้มาสองครอกแล้ว ส่วนแม่ลายก็ได้มาครอกเดียวอยู่ เนี่ยรอดูรุ่นลูก ไป เดี๋ยวเอาอาหารไว้ไปดูแม่ปันตัวใหม่กันดีกว่า ส่วนสีจี จีอะไรวะ สีชี ผมถ้าว่าจะขาย ผมจะขายตัว สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะ บางทีก็มี สามร้อย ลงมาบ้าง ถ้าสวยๆ ถ้าชีลายอ่ะ สามร้อยห้าสิบ ส่วนชีล้วนรอลูกไอ้ ไอ้ตัวนี้ อันนี้ยังเป็นลายอยู่ก็ขาย เอาไม่ขายตัวนี้ เอาไว้ทำพ่อไก่ละ รอลูกรุ่นสองตัวนี้แหละ ถ้าชีลายลูกอีลายตัวนี้ผมขายอยู่สามร้อย ส่วนชีล้วนน่าจะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย และแล้วแต่ตัวแล้วก็แล้วแต่ใครจะซื้อด้วย มันไม่ค่อยกินอาหารนะ เท่า เท่าที่มาอยู่ ส่วนลูกแม่ลายตั้งแปดตัวนั้นผมเปิดราคาอยู่ที่ ตอนนี้ยังไม่ขายมัน ผมจะขายไว้ที่แบบมันกำลังเริ่ม กำลังเริ่มคึกกำลังจะตีกันแล้ว ผมจะขายตอนนั้นในราคาประมาณเออ สองร้อยห้าสิบถึง สามร้อยห้าสิบนะ เพราะแม่พันก็ตีดีด้วย แต่ไม่มีคลิป ตีกับตัวเนี้ยเลยเมื่อวันลืมถ่ายคลิปไว้ แม่งหมาไล่กัดรถละ นี่นี่นี่ คือเพื่อนผมนี่มันเอามาแลกกับไอ้ขาว เนี่ย คอกนี้ภูมิใจนำเสนอเลย แข้งหนักนะ ตัวแม่ลายนี่ ส่วนชีล้วนนี่ยังไม่เห็นผลงานว่ามันตีกับใคร เอาตีกับแม่ดำแล้วครั้งหนึ่ง ก็ดีใช้ได้ ดีกว่าแม่ดำเลย <laughs> นี่พามาดูแม่พันธุ์ตัวใหม่ ส่วน ส่วนพวกนี้ เดี๋ยวค่อยว่าอีกที พยายามจะปล่อยตัวนี้ออกก็ได้นี่ ไม่รู้มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่มั้งคนไม่ค่อยสนใจ ส่วนตัวเมียสองตัวนี้ก็ขายด้วย ขายหมดแหละ ลูกแม่ดำนี่ รู้สึกมันจะได้ตัวผู้แค่แบบ สองตัวเองนะ แต่กล้องนึงจะได้แค่ตัวเดียว รอบนี้ตัวผู้เป็นสีแดง นี่นี่ พอจัก เลยไอ้เจ้ใหญ่ เดี๋ยวพาไปถ่ายบ้านเจ้าของมันบ้างเดี๋ยว แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปสักเท่าไหร่ ส่วนนี้ลูกแม่แดงกับไอ้เจ้แดงที่ตายไปแล้ว ส่วนแม่แดงนี่อยู่ฟาร์มตรงข้ามที่เคยถ่ายคลิปไปดู นี่แม่ดำ <laughs> กับตอนนี้กับหาแม่พันธุ์หัวจุกใหญ่ๆอยู่แต่ไปสืบราคามาแล้วโคตรแพงเลย หลักประมาณสี่ถึงห้าใบเทานี่แหละ ตัวผู้แม่ง สิบห้าใบเทาเลยอะหมื่นหมื่นขึ้น นี่ ตอนนี้แก้ไข่แล้วก็เก็บกินอย่างเดียว เดี๋ยวรอหน้าร้อน เมษา มีนาเมษา ได้ลูกเยอะแน่ มา พามาดูพ่อแม่พันธุ์หน่อยไปดู นู่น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  ปลอกนี้ได้ตัวผู้มันหนึ่งตัว สีดำไม่ค่อยได้ตัว ตัวผู้นะ เขาบอกว่าสีอะไรที่เพาะยากสีเขียวกามั้ง ไอ้นั่นไม่คิดจะหาสักเท่าไหร่ เอาสีดำแบบนี้ก็พอแล้ว นี่นี่นี่ แม่ดำนี่ถ้าไม่ติดว่า เลี้ยงลูกไม่ดีนี่น่าจะไว้ให้เยอะนะ ก็เอามาเลี้ยงเองก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ แค่มาถ่ายพ่อแม่พันธุ์ให้ดู หลังจากฝนแรงแล้ว ตอนนี้ก็น้ำแห้งหมดแล้วนะ อัปเดตสถานการณ์หน่อย อะไรก็อยู่กลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติแล้ว เหลือแต่ยกของจากด้านบนลงมาในบ้าน ไม่กล้องมันมัวจังวะ ใช่ไหม โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย